เรามามองอีกแง่มุมหนึ่งของในเรื่องการอาราธนาศีลเป็นประจำกับการที่เรามีศีล อยู่เป็นปกติแล้ว ที่เรียกว่าอาราธนาครั้งเดียวก็พอแล้วก็มีศีลอยู่เป็นปกติเรามามองศีลในแง่นี้บ้าง สมมติว่าเรามีความศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในพระรัตนตรัย แล้วก็ขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระอริยสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเรา ขอครั้งเดียวมันก็เป็นไปได้ตลอดชีวิตละ เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าตลอดชีวิต แล้วเราฟังธรรม ไม่ว่าจะเป็นพระ สงฆ์มาแสดง พระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่เราศรัทธามาแสดงสมมติมาสอนเรื่องอานาปานุสติกรรมฐานว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ นี่เรามีศรัทธาแล้วกัน ถ้าศีลโดยสมมุติแล้วเนี่ยเรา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 เมื่อเรามีศรัทธาเราก็อาราธนาศีลสมมุติไม่ไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดปดดื่มดื่มสุราเมรัยซึ่งเป็นฝ่ายที่ไม่ทำนะ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดไม่ดื่มสุราเมรัยเนี่ย เราฟังรู้เรื่องแล้วมันมีผลดีผลเสียยังไงเราก็เกิดมีศรัทธา เราก็อาราธนาแล้วก็เชื้อเชิญขึ้นมาเข้ามาปฏิบัติ เอาสิ่งเหล่านั้นเข้ามาดำเนินในชีวิตประจำวันของเราซึ่งเราจะไม่ทำให้ผิดศีลห้าดำเนินชีวิตไม่ผิดศีลห้าแล้ว นี่มันยังกว้างไปบางที เราปฏิบัติอยู่ในศีลจริงเราก็มีความสงบสงัดแล้วก็พอใจอยู่ในศีลนั้น ชีวิตก็ยังดำเนินอยู่ในโลกได้ อยู่ในศีลนั้น คราวนี้สมาธิมันจะเกิดเพราะจิตใจเราสงบเราไม่ไปทำความชั่วอย่างที่เราเคยทำที่อยู่นอกศีลศีลนั่นมันเป็นความดี เราทำอยู่ในศีลเราก็ได้ เราขจัดกิเลสอย่างหยาบออกไปชั้นหนึ่งมันก็เลยได้พลังจิตเข้ามานิดหนึ่ง ซึ่งการกระทำดำเนินชีวิตของเราอยู่ในศีลศีลห้า ศีลห้านี่ไปได้ถึงโสดาบันนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นงานถ้าเรายึดอยู่ในศีลเนี่ยเราปฏิบัติอยู่ในศีลมันก็มีสมาธิขั้นหนึ่ง ความตั้งใจตั้งใจมั่นที่อยู่ในศีล ก็ได้มันมีศีลอีกประเภทหนึ่งก็คือว่าเมื่อเรามีศรัทธาแล้วครูบาอาจารย์แนะนำให้เราดูลมหายใจอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติที่จะให้เข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธพระพุทธเจ้าคือตัวติดตัวจิตปรมัตถ์ พระธรรม ข้อปฏิบัติที่จะให้เข้าถึง เห็นทุกข์กับความดับทุกข์ สลัดออกมันจะต้องปฏิบัติธรรมเพื่อสลัดออกก็ไปเพื่อให้เกิดความสงบจิต การสลัดออกแล้วก็เข้าถึง ความเป็นพระอริยสงฆ์คือพระโสดาสกิทาคานาคารหันต์เนี่ย เพราะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเรา มีศรัทธาในการที่จะปฏิบัติ ธรรม เราเอาดูลมหายใจเป็นหลัก ดูจนเป็นปกติเราน้อมนำลมหายใจเข้ามามีศรัทธาในการดูลมหายใจพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์สอนเรื่องดูลมหายใจ เรามีศรัทธาแล้วเราน้อมนำเราอาราธนาเข้ามาเพราะเราศรัทธาแล้ว รัตนาเข้ามาแล้วเราก็เอาสติของเรามาดูลมหายใจเลย เดี๋ยวกำหนดสติปัฏฐานสี่ในข้อใดข้อหนึ่ง ก็ได้ ดูเป็นประจำดูเป็นนิดเรียกว่า เราสมาทานเข้ามาและน้อมนำมาปฏิบัติ ในระหว่างที่เราดูนะเราต้องใช้สติกำหนด คือพยายามที่จะรักษาศีลถ้าเป็นศีลห้าก็พยายามรักษาศีลห้าไม่ให้ผิดศีลห้า เหมือนเรารักษาลมเนี่ยเราก็พยายามดูลมเข้าลมออกเดี๋ยวก็หยาบบ้างเดี๋ยวก็ละเอียดบ้างเดี๋ยวก็ยาวบ้างสั้นบ้างเดี๋ยวก็เย็นบ้างเดี๋ยวก็อุ่นบ้าง เดี๋ยวหายใจ คล่องบ้างไม่คล่องบ้างฝืดบ้างโปร่งบ้างลมหายใจเราก็มีหน้าที่ดูไป สติเราถูกฝึกใหม่ๆเนี่ยมันต้องฝืนอารมณ์ ที่เคยฆ่าสัตว์เราก็ไม่ไปฆ่าแล้ว ที่เคยอยากกินโน่นกินนี่เราก็ไม่ไปตามแล้วเราอยากจะดูละครเราก็ไม่ดูเราอยากจะนอนเราก็ไม่นอนแล้วเราจะดูลมหายใจ ถ้าร่างกายเพลียจัดเรานอนเราก็นอนให้มีลมหายใจให้มีสติอยู่กับลมหายใจเราดูแค่นี้ทำได้ไหมล่ะ ใหม่ๆมันก็ฝืนหน่อยมันก็ลำบากหน่อยพอทำไปทำไปสักวันสองวันสามวันนะเดี๋ยวมันเป็นก็ปกติมันจะเห็นลมหายใจเข้าออกเอง ตอนนั้นเรียกว่าเรามีศีลแล้วเราก็เรียกว่าเรามีลมหายใจแล้วใหม่ๆนี่เราเป็นผู้รักษาศีล